สวัสดีครับ FC ครับพบกันนะครับ ยาม เลิกงานนะครับผมก็วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ เหรียญ ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คือนะครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับเหรียญ1บาทเรือหงส์ปี 20 นะครับผม ตราแผ่นดินนี่ปี 2505 นะครับ เหรียญ10 บาทกาญจนานะครับผมสองสี เหรียญหมุนเวียนนะครับ1ในวาระ61 วาระนะครับ แล้วก็เหรียญ1บาทนะครับผมปี 5เข้าไปครับเดี๋ยวดูก่อนซูมดูก่อน ปี 56 ครับผมแล้วก็นะครับผมแล้วก็ เหรียญนะครับ50 สตางค์ปี 2543 นะครับผม คือ 5 เหรียญเนี่ยที่ FC แล้วก็นะครับ ลุงป้านะอาพ่อแม่พี่น้องนะครับเห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็คือนะครับเหรียญตัวอย่างนะครับที่ผมนะครับ ได้รับจาก FC ส่งมาให้นะครับ และก็นะครับซื้อขายจากนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มเพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับผมในการประกาศรับซื้อนะครับผมว่านะครับ ที่ผมรับซื้อเนี่ยแต่ละเหรียญนี้นะครับ มีลักษณะนะครับเป็นอย่างไร และก็นะครับ ท้ายคลิปนะครับผมก็จะมาประกาศข่าวดีนะครับผมประกาศข่าวดีสำหรับนะครับ ท่านที่มีเหรียญนะครับแบบนี้อยู่นะครับที่ในกระเป๋าหรือใน กระปุกออมสินนะครับผมก็จะ นำนะครับเหรียญที่ว่านะครับมาทำการประกาศรับซื้อนะครับเพิ่มเติมพูดง่ายๆคือเหรียญ10 บาทนะครับปกตินะครับผมจะรับซื้อ 2 พศ คือ 2531 และก็พศ 2541 นะครับแต่ท้ายคลิปนะครับผมก็จะมีนะครับข่าวดี ที่จะฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับและก็ทุกท่าน FC ทั้งหลายนะครับผมที่นะครับกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับผมเพื่อที่จะแจ้งข่าวดีและก็ประกาศรับซื้อเหรียญ10นะครับ จำนวน มากนะครับตามพศนะครับต่อจากพศ41 เป็นต้นไปนะครับผมก็ขอให้ FC และก็ทุกท่านนะครับตั้งใจฟังคลิปนะครับวิดีโอผมนะครับจนจบนะครับว่านะครับข่าวดีนะครับท้ายคลิปนะครับผมจะประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทพศอะไรบ้างนะครับผมนะครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับผมและ ดูและอธิบายนะครับเหรียญที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอทุกท่านนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนให้ที่ช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับผม สำหรับนะครับ <coughs> เหรียญแรกนะครับผมเหรียญแรกก็คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2505 ครับผม เหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตนะครับหลายร้อยล้านเหรียญนะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำนะครับเหรียญนี้นะครับผมมาทำการประกาศรับซื้อนะครับโดยนะครับเหรียญนะครับที่ผมจะประกาศรับซื้อนะครับมีลักษณะนะครับในคลิปนี้เลยครับ FC นะครับ FC ถ้ามีเหรียญนะครับตัวอย่างนะครับผมอยู่ในกระเป๋านะครับท่านก็รีบหยิบขึ้นมาเลยครับผมแล้วทำแบบนี้นะครับ ทำแบบผมทำเหมือนผมว่านะครับเหรียญที่อยู่ในมือในกระเป๋าของท่านมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับผมหยิบขึ้นมาครับแบบนี้ครับแล้วก็ทำการหมุนครับหมุน เช นั่นครับ นี่ครับผมเดี๋ยวดูใหม่นะครับผม FC ครับดูใหม่นะครับอันนี้ด้านก้อยนะครับหรือด้านหลังครับผมก็ทำการนะครับหมุนนะครับผมหมุนเข้าไปครับผม หมุนโอเคนะครับนี่ครับพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวนะครับจะขวางนะครับผมจะขวาง คือนะครับตั้งฉากกับอีกด้านประมาณนะครับ90 องศานั่นเองครับผมนี่เรียกว่า เหรียญ1บาทตราแผ่นดินพระเศียรขวางนะครับผมพระเศียรขวางนะครับแต่ถ้านะครับท่านมีนะครับเหรียญแบบนี้อยู่ในมือและก็เมื่อทำการนะครับหมุนนะครับแล้วปรากฏว่าพระเศียรนะครับลงมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นขวางแบบลักษณะตามคลิปนะครับผมก็ประกาศรับซื้อนะครับผมก็ซื้อครับ ถือว่าเหรียญของท่านนะครับปกตินะครับ ถือว่าเหรียญของท่านปกตินะครับเนี่ยนะครับยังไม่ได้ผิดแปลกแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าแบบนี้ครับถือว่าเหรียญของท่านผิดแปลกจากที่เป็นปกตินะครับมีราคานะครับผม ถามว่านะครับถ้าขวางแบบนี้นะครับผมรับซื้อเท่าไหร่นะครับผมถ้าขวางแบบนี้นะครับผมรับซื้อขั้นต่ำนะครับผม150 บาทครับผมนี่ครับถ้าขวางนะครับขวางตรงๆเลยนะครับแต่ถ้านะครับขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ประมาณ200ครับผมแต่ถ้าเศียรตรงแบบนี้เลยนะครับรับซื้อเท่าไหร่ ให้ราคาเต็มที่เลยครับเหรียญละ400 บาทนะครับผม ถ้าสภาพสวย500ครับ สูงสุด500 บาทนะครับผม FC นะครับก็ ฝาก FC นะครับไปหาด้วยแต่ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับผมที่พระเศียรนะครับ หันลงอย่างนี้คือ ตรงข้ามกันเลยนะครับผมรับซื้อเหรียญละเท่าไหร่นะครับผมรับซื้อ FC เหรียญละ4 บาทนะครับผม FC มีนะครับส่งมาขายเลยรับไม่อั้นครับเหรียญละ4 บาทครับ โอเคนะครับอันนี้เหรียญบาทตาเป็นดินผ่านไปนะครับผม ทีนี้ครับมาดูเหรียญนี้ครับเหรียญ1บาทเรือหงส์นะครับผม เหรียญ1บาทเรือหงส์ปี 2520 มีขบวนการผลิตนะครับหลายร้อยล้านเหรียญเหมือนกันแต่ยังไม่เจอบล็อกที่หายากนะครับนักสะสมยังไม่ได้เจอบล็อกที่เป็นที่แตกต่าง ที่เห็นได้ชัดแบบเหรียญ1บาทนะครับหลังวัดพระแก้วปี 25นะครับผม โดยนะครับ FC ถ้ามีเหรียญนี้อยู่ในมือนะครับเหรียญ1บาทนะครับผมหยิบขึ้นมาเลยครับหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่มือแบบนี้ถ้า FC นะครับไม่สะดวกนะครับที่จะหมุนแบบมือเหมือนผมก็นะครับหนีบใส่ไม้ก็ได้ครับโดยนะครับเอาไม้มานะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับไม้เป็นไม้ตะเขียบครับผมไม้ตะเขียบ และก็นะครับเอาเหรียญนะครับเอาเหรียญนี้นะครับผม ใส่เข้าไปในนี้นะครับเล็งตรงๆนะครับเล็งตรงๆนะครับแล้วก็เอายางรัดนะครับผมแล้วก็ทำการหมุนนะครับหมุนดู องศาก็จะแม่นยำกว่ามือนะครับผมนิดหน่อยครับคลาดเคลื่อนไม่เยอะเท่ากับมือนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีนะครับท่านใช้คลิปนะครับหนีบเลยนะครับหนีบเลยจะดีกว่าจะได้เห็นเลยครับเพราะว่าถ้าหนีบปั๊บ องศามันไม่เคลื่อน นี่ครับเนี่ยเมื่อหมุนแล้วครับพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งก็คือขวางนะครับผมพระเศียรขวางนะครับแบบนี้มีราคาเหมือนเดิมครับผมรับซื้อที่150 บาทนะครับ ผมรับซื้อที่50 บาทนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับรับซื้อราคาเท่ากันกับเหรียญ1 บาทนะครับตราแผ่นดินนะครับราคาเท่ากัน นะครับผม เหรียญนี้นะครับผ่านไปพระเศียรขวาง2เหรียญนะครับผมพระเศียรขวาง2เหรียญแล้วนะครับก็มาดูครับเหรียญกาญจนาครับผมเหรียญกาญจนาขออนุญาตนะครับขออภัยครับผม FC ครับ FC ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับผมก็ท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ครับผมท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับผม ก็นี่เลยครับผมนี่เลยนี่คือเหรียญ10 บาทนะครับผมเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับผมเนี่ยครับ ที่ผมเคยทำคลิปนะครับประกาศรับซื้อนะครับกับ FC ไปนะครับ เมื่อนะครับอาทิตย์ที่แล้วนั่นเอง ไม่นานครับ FC มีเหรียญแบบนี้หยิบขึ้นมาเหมือนเดิมครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับใส่มือหมุนนั่นครับเนี่ย พระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เอียงนิดนึงนะครับจะไม่ขวางเป๊ะแบบนี้เลยจะเอียงนิดนึงครับเหรียญนี้นะครับผมลองหนีบใส่ไม้และก็หนีบใส่นะครับ ผมลองหนีบใส่นะครับเข็มกัดแล้วครับผมเข็มขัดหรือว่านะครับคลิปหนีบแล้วนะครับผม เหรียญนี้มีราคาครับ FC ก็รับซื้อที่350 บาทครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ครับเหรียญ10นี้จะรับซื้อแพงกว่านะครับ2เหรียญข้างบนนะครับ ถ้าขวางนะครับถ้าขวางเป๊ะๆรับซื้อ350ครับถ้าขวางเป๊ะๆนี่รับซื้อ350นะครับผม อันนี้เหรียญ10นะครับถ้าเป็นเหรียญข้างบน รับซื้อเหรียญละ150ครับถ้าขวางครับ โอเคครับผม ต่อมาครับผมคือเหรียญนี้ครับผมเหรียญนี้เอาไว้สุดท้ายครับเหรียญบาทครับเพราะว่า เดี๋ยวไปดูกันเอาเหรียญนี้ก่อนนะครับเนี่ย เอาเหรียญ50 สตางค์ปี 2500ดูครับขอขยายกล้องนิดนึงนะครับ ปี 2500 เท่าไหร่เนาะ43ครับผม FC 2543 ปกติผมประกาศรับซื้อพศไหนครับปี50เนี่ยปกติผมประกาศรับซื้อปี2530และก็ปี2534นะครับผมแต่วันนี้ครับผมจะประกาศรับซื้อ เหรียญ50 สตางค์นะครับปีไหนก็ได้ที่มีลักษณะแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาใส่มือครับเนี่ยแล้วก็การหมุนครับ เนี่ยครับเนี่ยพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวขวางนะครับขวางก็คือตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งครับเนี่ย ตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่ง ก็คือพระเศียรขวางเหรียญนี้นะครับที่อยู่ในมือผมผมหนีบใส่ไม้แล้วก็หนีบใส่คลิปแล้วปรากฏว่าขวางจริงๆครับขวางแบบเป๊ะเลยครับผมขวางแบบเป๊ะเลยนะครับเหรียญนี้ถ้า FC เจอนะครับก็สามารถส่งรูปมาเมินราคา ถามว่าซื้อเท่าไหร่นะครับผมเหรียญนี้ถ้าขวางเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับซื้อ150 บาทนะครับเหมือนเดิมครับ ราคาจะสูงเฉพาะเหรียญกาญจนานะครับเพราะว่าเหรียญกาญจนาเนี่ยครับ เป็นเหรียญที่นะครับได้รับความนิยมนะครับราคาเลยนะครับปรับขึ้นสูงนะครับผมจะไม่เหมือนเหรียญนะครับ3เหรียญนะครับที่ผมเคย ที่อธิบายอยู่เนี่ย นะครับอันนี้คือนะครับพระเศียรขวางนะครับผมพระเศียรขวาง นี่คือผ่านไปนะครับผมผ่านไปแล้ว4เหรียญครับผมผ่านไปแล้ว4เหรียญนะครับ FC นะ ทีนี้เหรียญนี้ครับเหรียญ1บาทปี 2556 เหรียญนี้นะครับผมหนีบใส่ไม้แล้วปรากฏว่านะครับ องศามันไม่เยอะนะครับมันประมาณนี้ครับเนี่ยมันได้ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ นะครับ สองด้านนะครับผมลองหนีบใส่ไม้แล้วก็หมุนแล้วคือเอียงไม่มาก เนี่ยเอียงเท่านี้แหละครับจริงๆครับเอียงเท่านี้แหละ ถ้าหนีบใส่ไม้เอียงเท่านี้เลย เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย เหรียญนี้นะครับถ้าเอียงลักษณะนี้เอียงไม่เยอะเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญบาทนี่ถามว่าซื้อไหมจริงๆนะครับ จริงๆนะครับเหรียญแบบนี้เนี่ย เหรียญแบบนี้เนี่ย ถ้าขวางหรือเอียงนะครับมากๆเนี่ยก็ซื้อนะแต่ว่าถ้าเอียงเท่านี้เนี่ยนะครับ ผมยังไม่อยากรับเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็สามารถประเมินราคาให้ได้ แต่ราคาประเมินนะครับที่ผมประเมินให้มันจะน้อยนะครับ FC มันจะไม่คุ้มค่าที่ FC ส่งมาผมให้เหรียญละ10 บาทครับผม10 บาทครับคือมันเอียงไม่มากแทบไม่เอียงเลยครับแต่ก็รู้ดิ ว่าเอียงครับถ้าอีบใส่ไม้ครับเอียงอยู่ครับเอียงเอียงจริงๆครับผมเอียงจริงๆนะครับ FC ก็นะครับอยากฝาก FC นะครับผม อยากฝาก FC นะครับถ้าท่านไหนมีนะครับเหรียญบาท ลองหมุนใส่มือดูก็ได้ครับ นะครับถ้าหมุนนะครับถ้าหมุนแล้วก็ขวางครับผมขวางแบบนี้เนี่ยนี่คือมีราคาผมรับซื้อเท่าไหร่รับซื้อขั้นต่ำ150 บาทครับ ถ้าตรงเลยล่ะถ้าตรงเลย500 บาทครับ ถ้าตรงเลย500 บาทครับ500 บาทนะครับ FC เหรียญบาทนะครับ500 บาทครับผม ก็เป็นอันว่าจบแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับไปแล้วสำหรับนะครับเหรียญ10 บาท1 บาท50 ตังค์แล้วก็เหรียญ นะครับกาญจนา ต่อไปนะครับผมมาถึงเวลานะครับข่าวดีแล้วนะครับข่าวที่จะเซอร์ไพรส์นะครับ FC นะครับว่า ไอ้ที่เสือเซอร์ไพรส์นี่มันคืออะไรกันแน่นะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมนะครับ ถ้า FC นะครับติดตามนะครับคลิปของผมที่แล้วนะครับไม่นานนี้ครับผมก็จะ เห็นว่านะครับผมเอานะครับผมเอาเหรียญนะครับมาทำการนะครับ แจ้งนะครับว่าแต่ละปีพศนี่ผลิตกี่เหรียญ นะครับผม เริ่มจากนะครับปี 2541 นะครับผม 41 นะครับผมแล้วก็ปี 2542 นะครับปี 2542 ปี 2543 43 แล้วก็ 34 ครับผม 43 แล้วก็ 34 43นะครับ34แล้วก็53 53นะครับ อันนี้ปี53นะครับเนาะปี53แล้วก็ปี44สุดท้ายปี54นะครับผมปี44พอดี ผมหาไม่เจอครับหรือว่าขายไปแล้วก็ไม่รู้ครับผมก็จะเหลือนะครับเนี่ยครับขยายกล้องมาปี41ครับผมปี41นะครับก็จะมีคราบดำๆติดอยู่นะครับเหรียญก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกซื้อมาราคาถูกครับอันนี้ก็ปี42ครับผมปี42อันนี้คือปี43อันนี้ปี34อันนี้คือปี53ก่อนปี54นะครับมันจะมีปี44อยู่แล้วก็ปีสุดท้ายปี54อีกปีหนึ่งปี40ครับเอาแค่ปี54พอ นะครับผมเอาแค่ปี54พอ แต่ว่านะครับแต่ว่า FC ฟังนะครับ ผมจะเอาถึงปี44เท่านั้นนะครับอันนี้ปี54คือเอามา standby ถ้า FC มีนะครับปี54นะครับเฉพาะปี54นี่รับซื้อ15บาทนะครับนอกนั้นนะครับข้างบนนะครับข้างบนนะครับยกเว้นปี41เนี่ย ปี42เดี๋ยวเช็คดูครับปี42 43 34 53แล้วก็44รับซื้อเหรียญละ20บาทครับ20บาทนะครับ20บาทเต็มที่25บาทครับไม่เกินนี้ถ้าเหรียญสภาพสวย ถ้าแบบนี้นี่ราคาไม่ไปนะครับแบบนี้ขายไม่ออกครับเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้รับซื้อ12ถึง13บาทนะครับ ถ้า FC ไม่ขายก็ไม่ขายก็ได้ครับยังไม่ต้องส่งมาเพราะว่า ถ้าผมรับมาปั๊บผมก็ขายไม่ได้เพราะว่า คนที่รับต่อผมคือลูกค้าในกลุ่ม ลูกค้าส่วนมากนะครับเขาก็อยากได้เหรียญที่มันมีความสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับเนี่ย ก็คือแจ้ง FC มานะครับผม FC นะครับคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้านะครับมีปากกานะครับเตรียมปากกาจดไว้เลยครับว่าผมขยายนะครับประกาศข่าวดีนะครับผมถึง FC นะครับประกาศข่าวดีนะครับขยายการรับซื้อเหรียญ10นะครับต่อจากปี41มี1ครับปี2542ครับผมปี2542เหรียญละ20บาทนะครับถึง25บาทเอาง่ายๆครับ FC ผมให้เต็มที่25บาทต่อเหรียญเลยไปช่วยกันครับช่วงโควิดนะครับ เนี่ยครับประกาศข่าวดีไปเลยครับเนี่ยช่วย FC ครับเพราะว่ามันหาไม่ได้ง่ายครับเนี่ย2542 2543 2534และก็2553สุดท้ายคือ2544นะครับอันนี้ปี54รับซื้อ15บาทครับ ปี2544ก็รับซื้อ25บาทเหมือนกัน แต่ว่าปี41นะครับเนี่ยเคยทำคลิปหลายครั้งแล้วรับซื้อขั้นต่ำนะครับเหรียญละ50บาทนะครับ50บาทถ้าสภาพแบบนี้ก็40ถอยครับเนี่ย40ถอยมันขายไม่ได้ครับเนี่ยขายไม่ได้ต้องไปล้างอีกเนี่ย อันนี้คือนะครับข่าวดีที่จะเซอร์ไพรส์กับ FC ทุกท่านนะครับ ก็หวังว่านะครับ ทุกท่านนะครับ คงดูคลิปแล้วนะครับ ไปทำการแคะกระปุกออมสินดูนะครับ แล้วก็ทำการค้นหาเหรียญนะครับ ที่ผมประกาศในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะมาขายให้กับผมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน FC ต่างๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและก็รับชมช่องบรบือรักเหรียญเป็นอย่างดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอ สวัสดีครับ